สวัสดีค่ะ Kru Anny นะคะ วันนี้เราจะไปโครงการศึกษาดูงานนะคะ ของนักเรียนแผนกวิชาการท่องเที่ยวปีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของการเรียนการสอนของเราค่ะ
ไปนั่งหน้าดีกว่า
ทุกคนพร้อมหรือยังคะ อ่ะทักทายหน่อย วันนี้คนขับรถของเรานะคะ สุดหล่อ วันนี้เราจะไปส่องสถานที่นะคะ ดูงานที่เก๊าไม้ล้านนา
แล้วที่ไหนก็
แล้วก็ตอนที่เราจะปล่อยเด็กไปทานอาหารที่เปิดประสบการณ์ใหม่ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ต
อ๋อไปไปไปมาแล้วนานกะ
ค่ะ ช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไป Standard Tour ค่ะ วันนี้จะไปสองที่นะคะ
อ๋อ
คุณมี่รบกวนนะคะ พี่มี่นะคะ ด้วยนะคะวันนี้
ได้ครับจัดไปอย่าให้เสีย
ตอนนี้ทางคณะเราก่อเดินทางมาถึงจุดหมายสถานประกอบการแรกแล้วนะคะ ที่นี่มีชื่อว่าเกาไม้ล้านนารีสอร์ทที่มีอดีตเป็นโรงบ่มเก่าโรงบ่มเป็นภาษาเหนือหมายถึงโรงอบใบยาสูบในสมัยก่อน ปัจจุบันกลายเป็นร้านอาหารและปรับปรุงพัฒนากลายเป็นโรงแรมและรีสอร์ทที่มีชื่อเสียง เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ระหว่างทางจากเชียงใหม่ไปยอดดอยอินทนนท์ภายในมีบริการร้านกาแฟบรรยากาศร่มรื่น เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ ทางเข้าจะร่มรื่นเหมือนหลุดเข้าไปในบรรยากาศของความเขียวสดชื่นเลยใช่ไหมคะ ตามกันมาเลยค่ะ
นะฮะ ที่อยู่ในที่เรียนห้องแล้วก็เดี๋ยวจะเดินดูตามคาเฟ่ห้องอาหารใครอยากทำคาเฟ่ใครอยากทำคาเฟ่ ไหม นี่เหรอโอเค แล้วก็พอกาแฟก็ น้องเขาก็ให้ มีไฟให้กันแล้วก็ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูการทำงานก่อนก็ได้ต้อนรับก่อนนะครับถ้าเราอยากทำงานโรงแรม คาเฟ่ ก็ต้องพยายามต้องศึกษา นอกจากภาษาอังกฤษแล้วเรายังต้องระวังเรื่องของท่า คำพูดการแสดงออกการแต่งกาย เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปแต่เบื้องต้นอันนี้ชั้นไหนละครับ ปีหนึ่งปวช ใช่ไหมยังเด็กกันมากเลยถ้าเป็นถ้าเป็นธรรมดาเราก็สิบสิบหกใช่ป่ะเรายังมีเวลาฝึกฝนเดี๋ยวเราเรียนรู้ตั้งใจเรียนรู้ไป หลังจากนั้น หลังจากนั้นเชิญครับไปเข้าไปดูด้านในได้เลยครับ ไปเลยครับไปเลยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ดีนะ สีมันเป็นอย่างนี้ อ่ะช่วยพี่เขาหน่อยค่ะ
ครับ
เร็วทุกคนรับเร็ว เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเลยค่ะ
สถานประกอบการแห่งที่สอง บริษัท Standard tour จำกัด บริษัทจัดนำเที่ยวขนาดใหญ่ที่มีสาขาทั้งในประเทศไทยและอีกหลายสาขาในต่างประเทศ น้องๆนักเรียนจะได้สัมผัสรูปแบบการบริหารจัดการและโครงสร้างขององค์การที่มีมาตรฐานสากล